วอแหวน อ่ะกว้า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 อ่า สระอา เป็นกวางหรือยัง ยังยังยังต้องเติมตัวอะไรคะ งองูเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านออกเสียงพร้อมกันไหม พร้อมกันอ่านว่า กวางเราไม่ได้อ่านว่ากลางอ่าเราไม่ได้อ่านแบบนี้ ตัวนี้ไม่ใช่เรามีตัวเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นเราจะก็อ่านออกเสียงตัวช่วยด้วยนะคะตัวนี้เราเรียกว่าคำควบกล้ำ แท้ทีนี้ทีนี้ได้แท้ไปแล้ว จริงหรือไม่จริงเนี่ย หรือยังไม่ได้อีก ได้หรือไม่ได้ อ้าวลองอ่านคำนี้บ้าง ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าควานและคำนี้ล่ะ อ่านว่า อ่านว่าขวัญอ่าและคำนี้ล่ะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า ขวานอ้าวอ่านออกเสียงได้ อย่างนี้เราเรียกว่าคำควบกล้ำอะไรคะ ควบกล้ำแท้อ่านออกเสียงพร้อมกันผสมอยู่ในสระเดียวกันทีนี้คำควบกล้ำมันไม่ได้มีควบกล้ำแท้เพียงอย่างเดียวมันมีควบกล้ำไม่ อ่าควบกล้ำไม่แท้คุณครูเคยสอนไปแล้วควบกล้ำไม่แท้เป็นอย่างไรคะ อ่านออกเสียงเฉพาะ ตัวหน้า หรืออ่านออกเสียงเป็นตัว ตัวอื่นเห็นไหมคะอย่างเช่นยกตัวอย่างยกตัวอย่างคำว่าอะไรดี ออกเสียงว่า สี เราออกเสียงตัวไหนลูก เราออกเสียงตัวสอนั่นเองรอเรือเราออกเสียงไหม ไม่หรือตัวนี้ คำว่าจริงเราออกเสียงตัวไหนคะ อ่าตัวนี้เราออกไหม ไม่ออกเพราะฉะนั้นคำควบกล้ำที่เราไม่ออกเสียง บางตัวหรือคำควบกล้ำที่ออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวอื่นเราเรียกคำควบกล้ำนั้นว่าควบกล้ำอะไรคะ ควบกล้ำไม่แท้นั่นเองเอาล่ะถ้าอย่างนั้นลองมา สรุปกับเพลงนี้บ้าง อ่ะเดี๋ยวนะคะลูก อ่ะมาแล้วค่ะ อ่ะอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามเพลงคำควบกล้ำ เอาใหม่ อักษรควบมีสองอย่างแน่ เอาอ่านพร้อมกัน อัก คือคำควบแท้ และไม่แท้นั้นหนอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ ไม่แท้นั่น คุณครูหาย เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ๋อไม่แท้ควบรออขอโทษขอโทษอ่าอ่านค่ะ เสียงรอเรือหายไป ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกัน ใครปลอบขวัญ เตรียมพร้อมใกล้ไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงไซ ไม่แท้เศร้าสวงจริงไซ เกิดเป็นคนไทย พูดไทยให้ชัดเจน อ่าพร้อมจะฟังหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะคุณครูจะเปิดเพลงให้ฟัง อ่า หายไปทางไหนซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวสักครู่ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อ่ะ ฟังเพลงอย่างเดียวก่อนนะคะ
เป็นอักษรควบ อักษรควบมีสองอย่างแน่คือคำควบแท้และไม่แท้นั่นหนอ ควบแท้กล้ำรอรอวอ ควบแท้กล้ำรอรอวอไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไปไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกันใครปลอบขวัญเตรียมพร้อมไกลไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงใส ไม่แท้เศร้าสวงจริงใสเกิดเป็นคนไทยพูดไทยชัดเจนเกิดเป็นคนไทยพูดไทยชัดเจน อักษรควบมีสองอย่างแน่คือคำควบแท้และไม่แท้นั่นหนอ ควบแท้กล้ำรอรอวอ ควบแท้กล้ำรอรอวอไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป
ไม่แท้ควบรอ
เสียงรอเรือหายไป
ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกันใครปลอบขวัญเตรียมพร้อมไกลไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงใส ไม่แท้เศร้าสวงจริงใสเกิดเป็นคนไทยพูดไทยชัดเจนเกิดเป็นคนไทยพูดไทยชัดเจน
พอได้ไหมคะ พอได้ไหมคะลูก อ่าพอได้ถ้าพอได้
ควบ
เราจะไปพร้อมกันค่ะ คุณครู
อักษรควบ
อ่ะมาแล้วค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม อักษรควบมีสองอย่างแน่คือคำและไม่แท้นั่นหนอ ควบแท้กล้ำรอรอวอ ควบแท้กล้ำรอรอวอไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกัน ใครปลอบขวัญเตรียมพร้อมไกลไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงใส ไม่แท้เศร้าสวงจริงใสเกิดเป็นคนไทย
เกิดเป็นคนไทยพูดไทยชัดเจนเพราะฉะนั้นคำควบกล้ำมีกี่ประเภท สองประเภทประเภทแรกคือ ควบกล้ำแท้ออกเสียง พร้อมกันถ้าควบไม่แท้ล่ะคะลูก ไม่พร้อมกันหรือออกเสียงเป็นตัว ตัวอื่นนั่นเองนะคะตัวควบกล้ำไม่แท้จะควบเฉพาะตัว รอเรือนั่นเองเอาละถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเรามาดูที่ คำของเรากันบ้างนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านคำควบกล้ำไม่แท้ก่อน เดี๋ยวนะคะ สไลด์มันไม่ยอมไป อ่ะมาแล้วค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะลูก อ่านคำควบกล้ำควบตัวแรกคือคำว่า คำว่า อ้าวแกว่งอ่านไม่ได้แย่แล้วเพราะเราเคยอ่านกันมาแล้วคำต่อไปคำว่า คำว่า กวากต่อไปคำว่า กวาดต่อไปคำว่า กวานะคะถ้าเติมไม้เอกถึงจะกลายเป็น เป็น กว่านะคะเป็นกว่าแล้วคำนี้ล่ะ อ่าคำว่ากวางถ้าเราเติมวรรณยุกต์โท เด็กๆคิดว่าเราต้องเติมไว้ตรงพยัญชนะตัวไหน อ่าตัววอแหวนหรือตัวที่สองนั่นเองพอเติมวรรณยุกต์โทคำนี้จะอ่านว่า อ่านว่า กว้างเห็นไหมคะตัวสีม่วงคุณครูใส่พยัญชนะใส่สีสีม่วงทั้งสองตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวควบ กล้ำนั่นเองนะคะอ้าวขออีกคำหนึ่ง คำว่า กวาดนั่นเองนะคะครูบอกแล้วว่าคำควบกล้ำแท้นะคะมีตัวควบก็คือตัว รอเรือลอลิงวอแหวนนะคะยกตัวอย่างให้ตัววอแหวนตัวเดียวส่วนตัวควบไม่แท้เรามาดูกันนะคะตัวควบไม่แท้วันนี้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้นะคะนั่นก็คือตัว ตัว รอเรือ